ขอบพระคุณค่ะคำถามถัดไปจากคุณ มูฮัมหมัด อัสรัตนะคะอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่า ถามว่าอยากทราบว่าหายใจไม่สะดวกหายใจไม่ทั่วท้องอ้วกไม่ออกรู้สึกแน่นหน้าอกค่ะ เขียนมาว่าอาหารนะคะแต่น่าจะเป็นอาการแบบนี้โรคอะไรครับ
โรคอะไรเราก็ไม่น่าจะต้องไปสนใจเท่าไหร่หรอกนะ ถ้าเป็นโรคของทางแผนปัจจุบันก็จะวินิจฉัยได้หลายโรค มันสำคัญว่าเรารู้ความไม่สมดุลต่างหาก เรารู้ต้นเหตุแล้วก็แก้มันได้ต่างหากเราไม่รู้จักชื่อมันก็ได้นะโรคนี่เราไม่ต้องรู้จักชื่อมันก็ได้ นะเรารู้วิธีแก้ก็พอแล้ว นะ จริงๆสมมติเรารู้ชื่อโรคแต่เราไม่รู้วิธีแก้มันมีประโยชน์อะไรไหม มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเป็นมะเร็ง แล้วก็ไม่รู้วิธีแก้เลยแล้วก็ตายไปมีประโยชน์อะไรเป็นเบาหวานความดันเป็นโรคอะไรอะไร <laughs> นะ เราไม่รู้วิธีแก้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะเรารู้วิธีแก้ดีกว่า นะเรารู้ต้นเหตุของอาการนี้เราก็นั่นแหละเราจะเรียกง่ายๆก็โรคหายใจไม่ออกกันแหละ เอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าเป็นโรคอะไรก็เป็นโรคที่เราเป็นนั่นแหละอาการนั่นแหละ โรคหายใจไม่ออกกันแหละนะส่วน นะถ้าไปตรวจแผนปัจจุบันก็จะวินิจฉัยไปได้หลายอย่างนะก็แล้วแต่ว่ามันจะผิดปกติไปตรงไหนอย่างไรเขาจะเรียกหอบหืดเขาจะเรียกโรคหัวใจจะเรียกโรคอะไรอะไร <laughs> โอ้โหก็จะเรียกได้หลายโรคเหมือนกันแล้วแต่ว่ามันจะเป็นยังไง นะเรามาตรวจดูความไม่สมดุลดีกว่าเราเห็นอาการแล้วเราก็หาความไม่สมดุลแล้วก็แก้ไข นะครับก็เป็นถ้าจะพูดย่อก็โรคระบบทางเดินหายใจเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน <laughs> โรคระบบทางเดินหายใจ นะส่วนจะเป็นรายละเอียดตรงไหนตรงไหนบ้างก็ว่ากันไป นะเรามาตรวจดูรายละเอียดว่าทำไมมันหายใจ ไม่สะดวก นะเราหายใจไม่สะดวกเนี่ย นะมันก็เกิดจาก ไล่ไปมันก็เกิดจากมันต้องมีพิษ ที่กล้ามเนื้อจะพยายามไปเกร็งตัวบีบออกแล้วพยายามที่จะดันออกกล้ามเนื้อไปเกร็งตัวบีบออกเลือดลมมันจะไหลเวียนไม่ได้ นะเลือดลมมันจะไหลเวียนไม่ได้มันจะหายใจไม่ค่อยออก นั่นแหละ นะ กล้ามเนื้อไปเกร็งตัวบีบเอาพิษออก บางทีพิษมันก็อยู่ตรงที่เป็นนั่นก็ได้หรืออยู่ที่ตั้งแต่ดันมาจากท้องก็ได้บางทีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงหน้าอกเลยนะมันอยู่ที่ท้องอะเยอะเลยหนาทีเลยไม่ใช่บางทีหรอก จากประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ย คนที่ มีปัญหาเรื่อง หายใจติดขัดเนี่ย จำนวนมากเลยที่มีปัญหามาจากท้อง ไม่ได้มีปัญหาที่หน้าอกนะมาจากท้องแล้วมันดันมามันติดขัด หรือบางทีก็มีปัญหาที่บริเวณหน้าอกด้วยก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจดูว่ามันมีปัญหามาจากตรงไหนถ้าจากท้องเนี่ยมันจะมีท้องอืดด้วยมันไม่สบายที่ท้องด้วยมันมีลม นะมันมีลมอยู่ที่ท้องด้วยเราก็ต้องเรียนรู้วิชาสวนล้างลำไส้วิชากินอาหารที่มันสมดุลเข้าไปแก้ นะถ้าตัวหน้าอกเองนี่ก็ต้องเรียนรู้การกัวซาการกดลมปราณนะที่จะระบายเอาพิษออก นะอย่างนี้เป็นต้นนะการดัดตัว นะที่เกิดการบริหารบริเวณหน้าอก นะ ก็กายบริหารเนี่ยมันถูกต้อง นะแล้วก็พยายามปรับสมดุลไปตรวจสอบว่ามันเป็น ไม่สมดุลแบบไหน นะมันไม่สมดุลแบบไหนเราก็จะต้อง ดูตรวจสอบดูซิมันเป็นเย็นเกินร้อนเกินร้อนเย็นพันกันใส่สิ่งที่มีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนหรือร้อนเย็นผสมกันเข้าไป ก็ได้ นะ ซึ่งเป็นการวินิจฉัย ถ้าตัวไหนมันถูกกัน อาหารสมุนไพรวิธีการใดๆอะไรมีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันเรามาสัมผัสกับชีวิตทดลองดูเลยเอามาทำเอามากินเอามาสัมผัสดู อะไรสบายก็ใช้โทนนั้นรักษา นั่นเป็นการตรวจดูโรคว่ามันเป็นโรคเย็นโรคร้อนหรือโรคร้อนเย็นพันกัน นะถ้าจะพูดถึงแพทย์วิถีธรรมเราก็มีอยู่3โรคเท่านี้แหละ <laughs> โรคเย็นโรคร้อนโรคร้อนเย็นพันกัน ถ้าจะบอกว่าเป็นโรคอะไรกันนี่แหละนะวินิจฉัยดูว่ามันเกิดจากอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้กล้ามเนื้อพยายามเกร็งตัวบีบออกแล้วพยายามดันออกทั้งนั้นมันทำให้เราหายใจไม่ออก เวลาดันออกทาง ปอดทางหลอดลมของเรานะเราก็แก้ไข นะแก้ไขให้มันถูกถ้าเป็นเย็นเราก็ใช้ร้อนเป็นร้อนก็ใช้เย็นเป็นร้อนเย็นพันกันก็ใช้ร้อนเย็นผสมกัน นะไม่ว่าจะเป็นอาหารกายบริหารสมุนไพรวิธีการใดๆที่มันถูกกับเรา ที่ใช้แล้วรู้สึกสบาย นะ ก็เรียนรู้ไปถ้ามันมีปัญหาบริเวณลมหายใจอาจารย์แนะนำให้เคลียร์ทั้ง ปอดนี่ขึ้นไปกับทั้งท้อง บริเวณปอดเคลียร์ขึ้นไปได้นี่จะระบายได้มันจะมีอะไรบ้างนะที่จะระบายพิษได้มีกัวซา นะดูนะว่าถูกกับอะไรทดลองดูได้กัวซาที่หน้าอกบ่าหลังอย่างนี้เป็นต้นนะแขน นะอย่างนี้เป็นต้นการกดลมปราณ นะการอบสมุนไพรอย่างนี้เป็นต้นนะมันจะช่วยเคลียร์บริเวณเหล่านี้ได้ดี นะแต่อย่างไรก็ตามต้องดูว่าแบบไหนเราสบายหรือไม่สบาย ส่วนบริเวณท้องเนี่ยก็ส่วนล้างลำไส้ จะประสิทธิภาพสูง นะ นี่ก็คือวิธีที่เราจะดูแลตัวเองแต่อย่างไรก็ตามตัวอื่นๆถ้าทำได้ถูกกันก็ทำได้นะอะไรที่มันถูกกันใน9เม็ดนี้ นะเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่จะถูกตามที่อาจารย์พูดไปนั้น นะ อย่างนี้เป็นต้นมันก็จะช่วยได้เยอะ นะฝึกลมหายใจแบบร้อนแบบเย็นด้วย นะ และที่สำคัญก็นะปฏิบัติยาเม็ด8เม็ด9นะอริยศีลเนี่ยใจไร้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักเนี่ยอันนี้มีฤทธิ์เยอะที่สุดเลย นะถ้าได้ตัวนี้ก็จะ มีฤทธิ์มาก นะและพยายามที่จะล้างความกังวล ในการแก้ปัญหาโรคพยายามแก้ให้ดีที่สุดแล้วก็เอามันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น นะ มันจะหายเร็วหายช้าหายชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนก็ได้เราปล่อยวางไปแล้วมันจะ ช่วยให้ดีขึ้นได้เร็ว นะครับ หัวใจหลักๆมันก็อยู่ตรงนี้แหละนะก็ไปตรวจสอบว่าถ้าเป็นโรคอะไรก็ไปตรวจสอบว่าเป็นโรคเย็นเกินร้อนเกินหรือว่าร้อนเย็นพันกัน เอาเท่านี้ก็แล้วกันเพราะ3โรคนี่มันทำให้เกิดอาการไม่สบายได้ทุกเรื่อง นะเกิดอาการไม่สบายได้ทุกเรื่องหรือเป็นโรคแผนปัจจุบันได้ทุกโรคนะถ้าแก้ ภาวะเหล่านี้ได้ก็ นะร่างกายจะดีขึ้นได้เร็ว นะโดยเฉพาะถ้าเราทำใจได้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พักก็ยิ่งได้พลังเยอะที่สุดก็จะสามารถเอาตัวที่สมดุลร้อนเย็นที่เราตรวจสอบถูกเนี่ยเข้าไปใช้ได้มีประสิทธิภาพ เมื่อมันไม่มีพิษที่จะต้องขับออกแล้วกล้ามเนื้อก็จะคลายตัวเลือดลมจะไหลเวียนสะดวกก็หายใจก็จะสะดวก นะแล้วชีวิตเราก็จะมีพลังด้วยจะมีพลังดูดลมหายใจเข้ามา มีพลังดัน ตัวของเสียออกมันจะมีพลังเองอะสูดสิ่งที่เป็นประโยชน์เข้ามา ดันตัวที่เป็นโทษออกถ้าเรามีพลังมันจะเป็นอย่างนั้นทั้งกล้ามเนื้อก็คลายตัวด้วย เลือดลมไหลเวียนดีด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะมีพลังด้วยเนี่ยมันก็จะ แก้อาการที่ว่ามานั้นได้ นะอ้าวเชิญท่านต่อไป